สินค้าเนี่ยมีวางเป็นร้อยๆยี่ห้อเลยครีม moisturizing เนี่ย แต่ไม่มีเลยสักอันเดียว ที่ไม่มีคำว่า whitening cream เขียนอยู่ในครีมนั้น ผมต้องการที่จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนังผมไม่ต้องการขาว มี whitening cream หมด แต่ว่าสังคมเราเนี่ยให้คุณค่ากับความหล่อความสวยเนี่ยกับความขาวยิ่งขาวยิ่งดี ยิ่งขาวก็ยิ่งสวย ยิ่งขาวก็ยิ่งหล่อ ในขณะที่เราหมุนโลกไปอีกฝั่งหนึ่งโลกตะวันตก สุภาพสตรีเสี่ยงที่จะตาบอด เสี่ยงที่จะเกิดมะเร็ง ขอดำ นอนอยู่ในแคปซูล แช่แสงอัลตราไวโอเลตฉันไม่ชอบขาว ฉันจะชอบดำ เห็นไหมฮะ คุณค่าอย่างเดียวกันคือความสวยความหล่อเนี่ย แต่ทุกคนให้คุณค่าให้ value เนี่ยแตกต่างกัน เช่นเดียวกัน plagiarism เนี่ยเป็นอะไรที่มัน subjective เพราะฉะนั้นจะไม่มีนะฮะ ที่บอกว่า เฮ้ย3ประโยค plagiarism 2ประโยคไม่ใช่ นั่นคือคุณพยายามที่จะทำให้มันเป็น objective ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่มันก็ไม่บอกมันบอกว่าคุณจะหล่อได้คุณต้องสูง170ขึ้นไปนะ มันไม่จริงอ่ะใช่ไหมฮะ โอเค เพราะฉะนั้นใครที่พยายามที่จะไปให้เอาตัวปริมาณเนี่ยไป attach กับ plagiarism เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่สมเหตุสมผล แล้วก็เป็นไปได้อย่างยิ่ง เมื่อเราเจออะไรที่มันเทาๆนะฮะ มันไม่ขาวมันไม่ดำเนี่ย เป็นไปได้ว่าวันหนึ่งเนี่ย เราอารมณ์ดีให้คุณค่าหนึ่งไป อีกวันหนึ่งเนี่ยอารมณ์ไม่ดีให้อีกคุณค่าหนึ่ง เช่น เอาบทความคู่เดียวกันเลยมานะ ถ้าเกิดมันไม่ชัดเจนนะ มัน ambiguous มากนะ ผมวันนี้ผมมาอ่านผมบอกเออ ไม่ใช่หรอก ผมอารมณ์ดีอ่ะ ผมบอกไม่ใช่หรอก ก็ต่างคนต่างเขียนน่ะ แค่คล้ายๆกันเท่านั้นเอง อย่างนี้ผมไม่เรียกว่า plagiarism พรุ่งนี้มาผมอารมณ์ไม่ดี moody บอกเออใช่ plagiarism เนี่ยไอ้นี่มันลอกไอ้นี่ เป็นไปได้ เพราะ plagiarism เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน subjective โอเคไหมฮะ แต่อะไรที่มัน obvious อย่างนี้เนี่ย มันชัดๆเนี่ย มันขาวกับดำชัดเจน มันไม่เทาเนี่ย ไอ้อย่างนี้เนี่ย โอเค เราเข้าใจตรงกัน โอเคนะฮะ ถึงตรงนี้เนี่ย ผมจะเปิดโอกาสให้ถาม ผมจะได้แอบพัก ถ้าไม่มีคำถาม ผมเห็นมีของแจกผมมาแล้ว แต่ผมยังไม่จบนะ ผมพูดต่อไปเรื่อยเขาให้เวลาถึงเที่ยง ผมพูดต่อไปเรื่อยๆถึงเที่ยง มีอีกหลายหัวข้อที่ผมยังไม่ได้พูด ให้ไมค์ผมแล้วเนี่ยผมไม่วางไมค์ง่ายๆ มีคำถามไหมครับ เชิญครับ
อาจารย์คะที่อาจารย์บอกว่าเวลาเราแปลหนังสือทั้งเล่มเนี้ยผิดแต่ถ้าเราจะแต่งหนังสือพวกของตำแหน่งเนี่ยเอาหลายๆเล่มมายำรวมกันได้ไหมแล้วเราใช้รูปแต่ละเล่มต้องขออนุญาตกันไหมคะหรือว่าถ้าไม่ใช่เพื่อการค้านี่
คำตอบง่ายๆคือไม่ได้ครับหลักการเดียวกัน คือเราจะแปลกี่เล่มกี่เล่มมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็คือ violate copyright เมื่อกี้เนี่ยผมเพื่อความย่อเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ลงไปใน detail ของลิขสิทธิ์หน่อยนึง คือลิขสิทธิ์เนี่ยนะฮะ เขาจะอย่างที่ผมบอกตอนเริ่มต้นนะว่ากฎหมายเนี่ยจะไม่คุ้มครองอย่างบ้าคลั่งนะฮะลิขสิทธิ์เนี่ยจะคุ้มครองผู้สร้างสรรค์แต่ว่าเขาจะให้ข้อแม้ไว้อย่างหนึ่งที่กฎหมายเรียกว่าเป็น fair use ผมจำภาษากฎหมายจริงๆไม่ได้นะฮะแต่คำว่า fair use เนี่ยเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา คือใช้อย่างยุติธรรม ไม่เกิดความเสียหายมากเกินไปกับผู้สร้างสรรค์ แต่ว่าสังคมเนี่ยได้ประโยชน์สุข นะฮะ fair use เนี่ยเขาจะ grant ให้เราใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ ซึ่งก่อนจะยกตัวอย่างเนี่ยคำว่า fair use เนี่ยหลายๆคนมักจะเข้าใจผิด ไปคิดว่า fair use เนี่ยจะดูกันที่ใช้เพื่อหวังผลกำไรหรือเปล่า ใช้เพื่อการค้าหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะฮะ นั่นเป็นหนึ่งในหลายๆอย่างที่เราจะมาดูว่ามันแฟร์ไม่แฟร์สุดท้ายเนี่ยที่เราดูเนี่ยคือเราดูประโยชน์สุขของสังคม เราไม่ได้ดูว่าใครเอาไปขายใครได้เงินใครไม่ได้เงิน แน่นอนเราดูตรงนั้นด้วยนะฮะยกตัวอย่างอย่างนี้ ให้เห็นภาพเลย เพลงนี่นะฮะมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะ แกรมมี่ทำซีดีของคุณธงชัยแมคอินไทยเนี่ยเบิร์ดเนี่ยมา มีลิขสิทธิ์เขาจ้างคุณธงชัยร้องอะไรไม่รู้ตามไปเนี่ยทำลงสัญญากันเรียบร้อยโอนลิขสิทธิ์เป็นของแกรมมี่แกรมมี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวทำซีดีมาขายเราเนี่ยซีดีถูกกฎหมายนะฮะถูกกฎหมายจากแกรมมี่เนี่ย เราซื้อมาเนี่ยเราก็ซื้อลิขสิทธิ์มาเปิด ผมมาเปิดซีดีเนี่ยในรถผม ผิดไหม ไม่ผิด ผม จัดงานวันเกิดที่บ้าน เชิญเพื่อนมา10คนจัดงานเลี้ยงรอบสระน้ำ ผมไม่มีสระน้ำนะฮะที่บ้านผมสมมุตินะฮะเพื่อความฝัน บอกว่าผมจัดงานเลี้ยงวันเกิด เชิญเพื่อนมา ผมเปิดเพลง ซีดีแผ่นนี้ ให้เพื่อนๆฟัง ผิดไหม ไม่ผิด นี่คือ fair use ใช้อย่างเหมาะสมที่เขา grant มาให้จากตัวแผ่นซีดี เอาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นห้างผมเอ่ยชื่อหลายองค์กรมากเนี่ยผมชักเป็นห่วงนะผมเอ่ยไปนะเห็นถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยนะเวลาออกนี่ผมอาจจะเดือดร้อนได้แต่ไม่เป็นไรสมมติ ห้าง เซ็นทรัล เขาทำ research มาแล้ว บอกว่า โอ้ถ้าเปิดเพลงระหว่าง ช้อปปิ้งเนี่ยนะคนซื้อจะอารมณ์ดีจะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเขาก็จะเปิดเพลง เป็น background ให้กับคนฟังเขาก็ไปซื้อซีดีแผ่นเดียวกันเนี่ยถูกกฎหมายจากแกรมมี่เนี่ยมาเปิดให้คนเดินซื้อของในห้างฟัง เสร็จ ถูกแกรมมี่ฟ้อง เพราะว่าอันเนี้ยละเมิดลิขสิทธิ์เพราะเขาไม่ได้ grant สิทธิ์ตรงเนี้ยมาให้มันเป็นสิทธิ์อันหนึ่งที่ต้องจ่ายเงินต่างหากอีกราคาหนึ่งไม่ให้ราคาซีดีซีดีถูกกฎหมายเลย เห็นไหมว่า fair use เนี่ยมัน หลายๆอย่างนะ เช่นถ้าเกิด อีกตัวอย่างหนึ่งที่พอจะให้เห็นภาพก็คือ เราจะเห็นว่ามหาลัยต่างๆเนี่ยชอบมากเนี่ยการจัดเวิร์กช็อป และโปรแกรมที่ชอบกันบ่อยๆ ก็คือพวก SPSS เนี่ยนักวิจัยเราเนี่ย มักจะหลงผิดกันนะ บอกว่าเข้าอบรมโปรแกรม SPSS เนี่ยก็จะรู้เรื่องสถิติได้ดีขึ้น จริงไม่จริงหรอก ลองไปทำแบบสอบถามดิทำมันออกมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องอยู่เหมือนเดิม ปัญหาของนักวิจัยเราเนี่ยก็คือมักจะไม่รู้มันมีปัญหาเรื่อง statistics แล้วก็จะเป็น obstacle ตัวใหญ่เลย แล้วพวกเราเนี่ยก็จะมีภาพที่สร้างกันขึ้นมาเองว่า เมื่อฉันไปเรียนอย่างนี้แล้วเนี่ยฉันก็จะรู้ดีขึ้นแล้วฉันก็ทำงานวิจัยได้ดีขึ้นไม่จริงเลย แต่ไม่เป็นไร แต่จะเห็นว่า คอร์สพวก statistic พวกนี้เนี่ยขายดี ผมไม่เคยเห็นเลยว่าคอร์สพวกนี้เนี่ยคอร์สไหนที่คนไม่เต็ม คนเต็มหมดเพราะทุกคนเนี่ยก็จะมีภาพหลอนแบบนี้ก็จะขายได้ จุฬาก็ทำผมเองก็ทำชอบทำทีไรเด้ง ทุกทีเลย แต่จะบอกว่าทำไอ้พวกนี้เนี่ย ข้างนอกก็ทำโรงเรียนเอกชน พวกกวดวิชาก็ทำ แล้วพวกนี้เป็นเป้าหมาย SPSS เนี่ยเขามีเป็นโปรแกรมถูกกฎหมาย โปรแกรมคอมพิวเตอร์นี่มีลิขสิทธิ์นะฮะเป็นลิขสิทธิ์นะไม่ให้สิทธิบัตรนะ มีลิขสิทธิ์อยู่ แล้วก็ไอ้พวกโรงเรียนพวกนี้แต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ถูกจับจนเข็ดแล้ว แต่ก่อนเนี่ยก็จะไม่ซื้อโปรแกรมถูกกฎหมายมาลงหรอกเพราะมันแพงเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่คุ้มค่าอบรมก็จะไปซื้อโปรแกรมพันทิปเนี่ยมาแล้วก็มา install เครื่องแล้วก็ให้นักเรียนทำในเวิร์กช็อปเนี่ยพวกเนี้ยถูกตามไล่จับหมด มหาลัยเองก็ทำจุฬาก็ทำ ทั้งหลายคณะบัญชีแต่ก่อนนี่ก็ทำแบบนี้ แล้วก็อยู่ภายใต้ illusion ภาพหลอนอีกเหมือนกันว่าจะไม่ถูกจับ แต่จริงไม่ใช่หรอกผิดเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะทำโดยสมมติว่าไม่เก็บเงินค่าอบรมเลยนะ ทำฟรีเลยนะให้กับอาจารย์มหาลัยเนี่ยก็ยังผิดอยู่ดี ผิดกฎหมายอยู่ดี เพราะว่าบอกแล้วว่าผมยกตัวอย่างมาเพื่อเห็นว่าไอ้ profit กับ non profit เนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในส่วนนั้นเท่านั้นเอง แต่ที่เขาไม่มาจับเนี่ย เพราะเขาเกรงใจเห็นกับหน้าจุฬาถูกจับขึ้นข่าวหน้าหนึ่งก็กระไรอยู่เขามีที่อื่นให้จับก่อนก็จับก่อนจับที่อื่นก่อนเชือดไก่ให้ลิงดู ถ้าลิงจุฬายังไม่เข็ดก็เดี๋ยวก็จะเชือดลิงให้ไก่ดูมั่งบังเอิญลิงจุฬาเป็นลิงฉลาดก็เลยเห็นไก่ตายไปหลายตัวแล้วก็เปลี่ยนโอเคไหมฮะเพราะนั้นนี่คือที่มาที่ไปที่ไม่ถูกจับเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่ามันถูกกฎหมาย อย่าไปเข้าใจผิดนะฮะอยู่ในมหาลัยอยู่ในองค์กรการศึกษาของรัฐเนี่ยก็ผิดได้เช่นเดียวกันเพราะเขาดูหลายๆอย่าง โอเค เพราะนั้นผมก็จะบอกว่า มันก็จะมี fair use อยู่เพราะฉะนั้น การแปลเนี่ย ก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกัน มันก็จะมีปัญหาเรื่องว่าคุณละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่ให้คุณบอกว่าคุณแปลมาแล้วเนี่ยคุณใช้ในการศึกษา ฉันแปลได้เป็น fair use ไม่แน่เสมอไป และอันตรายมาก เพราะนั้นจะให้ดีเนี่ยขอก่อน ปัญหาที่ใน แง่เดียวกันนะที่ผมถูกถามเสมอ ก็คือรูปภาพ รูปภาพเนี่ยมีลิขสิทธิ์นะฮะ เพราะมันเป็น expression photograph ที่เราถ่ายเนี่ยเราถ่ายปั๊บเนี่ยรูปภาพเนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของคนถ่าย ผมเอานอกเรื่องดีผมชอบพูดนอกเรื่องเวลาก็จะหมดแล้วดูซิบอกว่าหลายๆใครได้ยินข่าวรูปเซลฟี่ที่ดังที่สุดในโลกบ้างฮะ รูปของลิงใช่ไหมฮะแปลว่าข่าวนี้ดังจริงรูปของลิง รูปของลิงเนี่ยตามข่าวก็คือว่านักช่างภาพเนี่ยตั้ง timer เอาไว้ใช่ไหมฮะว่าจะให้ถ่ายภาพเนี่ยแล้วถูกลิงมาแย่งไปแล้วลิงก็เลยกลายเป็นถ่ายภาพตัวเองเป็นภาพเซลฟี่ แล้วก็ขึ้นวิกิพีเดีย ไอ้เจ้าของกล้อง ก็มาอ้างลิขสิทธิ์จะให้วิกิพีเดียเนี่ยเอารูปออกแต่ต้องจ่ายเงินเขานะไม่งั้นนะมันก็เลยเกิดภาวะที่เรียกว่าเป็น catch 22 ก็คือมันงูกินหาง รูปนี้เนี่ยดังเพราะว่าถูกถ่ายด้วยลิง พอรูปถูกถ่ายด้วยลิงเนี่ยด้วยกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย ไม่มีเจ้าของลิขสิทธิ์ จะมีลิขสิทธิ์ได้เนี่ยต้องเป็นรูปที่ถ่ายด้วยคน รูปที่เกิดจากธรรมชาติลิงเป็นธรรมชาติเนี่ยนะไม่มีลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นเขามาอ้างลิขสิทธิ์ไม่ได้ เขาจะอ้างลิขสิทธิ์ได้เขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนถ่ายภาพนี้ ถ้าเกิดเขาเป็นคนถ่ายภาพนี้ภาพนี้ก็ไม่มีคุณค่า catch 22 เห็นไหมฮะโอเค อันนั้นคือ ลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมบอกว่ารูปภาพเนี่ยมีลิขสิทธิ์เป็นของคนถ่าย รูปภาพที่เราอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกรูปเนี่ยมีลิขสิทธิ์หมดไม่มีรูปไหนไม่มีลิขสิทธิ์ มันอยู่กับว่าเจ้าของภาพเนี่ยเขายินดีจะให้เราเอาไปใช้หรือเปล่า โอเคไหมฮะถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าเราฉันเจอรูปภาพนี้นะอู้มันดีดีจะมาใช้ในเลคเชอร์ในคอร์สของสงขลานี่แหละ เป็น academic ไม่ได้หวังผล profit เลยเป็นกลุ่มเล็กๆ 20 นักเรียน 20 คน ไม่ได้เอาไปเผยแพร่ที่ไหน เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไร อาจจะฟังขึ้น อาจจะผมใช้คำว่าอาจจะนะและเน้นคำว่าอาจจะด้วย อาจจะ ถูกพิจารณาอยู่ใน fair use ได้ แต่เสี่ยง มีโอกาสถูกฟ้องได้ แม้เพราะ fair use เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ในดุลพินิจของใครล่ะ เราเป็นคนเอามาใช้เราก็ว่าแฟร์เพราะเราไปเอาเปรียบเขานี่ เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองสิเราก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่แฟร์นะฉันเสียสิทธิ์นะแทนที่คุณจะมาซื้อฉันแล้วเอาไปใช้ในเลคเชอร์คุณคุณมาเอาไปใช้แล้วเงินฟรีๆแบบนี้ ฉันจะไปทำเงินยังไงล่ะ ก็ unfair นะ สุดท้ายก็ต้องไปฟ้องกันที่ศาลศาลเป็นคนตัดสินว่าอย่างนี้มันแฟร์หรือไม่แฟร์เราไม่ต้องการใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจะให้ดีเนี่ย ถึงแม้ว่ามีโอกาสอย่างยิ่งเลยนะฮะ ว่าจะเป็น fair use เนี่ย ก็ขอก่อนเนี่ยจบเลย เขาให้ไม่ให้เนี่ยเราก็รู้ว่ามันแฟร์หรือไม่แฟร์อีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นผมต้อง balance view นะฮะว่ามัน view เนี่ยมันมองได้สองอย่าง ผมจะไม่ฟันธงเลยนะว่าอะไรมันได้ไม่ได้แต่ผมจะ balance ให้ฟัง อย่างสมมติว่าผมสอนวิชา critical appraisal ด้วยการอ่านบทความอย่างมีวิจารณญาณเผื่อจะเชิญผมมาพูดเรื่องนี้นะ สนุกไม่แพ้กันนะ บอกว่าการอ่านทำ appraisal ในบทความ วิจัยเนี่ยว่ามันเชื่อได้ไม่ได้อะไรเนี่ย มันจะต้องมีตัวอย่างใช่ไหมฮะ ผมก็เอาตัวอย่างบทความหนึ่งจาก New England Journal of Medicine วารสารมาตรฐานทางการแพทย์ ผมก็ copy photocopy Xerox เนี่ยแจกนักเรียน 20 คนในคลาส เพื่อใช้เป็นบทความในการวิจารณ์ในการเรียนการสอนกันเนี่ย อย่างนี้เนี่ยโอกาสที่ผมจะถูกฟ้องและแพ้เนี่ยนะเข้าใกล้ศูนย์ อย่างนี้ถือว่าเป็น fair use แต่ในขณะเดียวกันนะ บริษัทยา เวลาเขาจะขายยาให้หมอนะฮะเขาต้องมีการเขาเรียกว่าเป็นการ remind เป็นภาษา jargon ของเขานะด้วยการส่งเขาเรียกว่าเป็น retail หรือภาษาไทย ไป corrupt เขาเรียกว่าเป็น detail ยาเนี่ยนะจริงๆมันคือ retail นะก็คือพนักงานขายปลีกนี่แหละ มาแต่งตัวสวยๆเนี่ยนะถือ แก้วกาแฟใครไม่อยู่ในสาขาวิชาชีวภาพจะไม่เห็นภาพนี้เลยนะฮะผมวาดภาพปีศาจให้ทุกคนดูนะเขาเนี่ยเอาพนักงานสวยๆหล่อๆเนี่ยมาแล้วก็ถือแก้วกาแฟถือถุงขนมมาตอนเช้าๆเนี่ยคุณหมอจะขึ้น OPD ตรวจคนไข้กันเนี่ยก็จะเอามาจะทานกาแฟหรือยังคะนี่อย่าลืมสั่งยานี้ของหนูหน่อยนะคะ เนี่ยคือการมา remind ให้หมออย่าลืมสั่งยาเนี่ยนะนี่พอเขามียาใหม่ๆเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะ convince หมอว่ายาของเขาดีของคุณดีดีอย่างนี้นะเขาก็จะเอาบทความที่ลงตีพิมพ์เนี่ยมาให้ดู เห็นไหมคะยาของบริษัทหนูดีกว่ายาที่อาจารย์ใช้อยู่นะคะเนี่ยตีพิมพ์ใน New England Journal ชัดเจน statistical significance เขาจะบทความมาให้ดู ในเมืองไทยเนี่ยร้อยทั้งร้อยเกือบลงตัวแล้วมีข้อยกเว้นอยู่บ้างเป็นเพียงแค่บางบริษัท ก็จะเอาบทความ photocopy จากเครื่องซีร็อกเนี่ยมาแจก ซึ่งผิด อันนี้ violation of copyright ถูกถ้าเกิด New England Journal รู้เข้านะฮะ ตามมา sue เนี่ยเสร็จหมด ถูกฟ้อง จ่ายกันเข้าคุกกันหมดแน่นอน อันนี้ผิดไหมว่าสอง action เหมือนกันคือ photocopy บทความในวารสารเนี่ย ผมเอามาสอนในชั้น ที่หัวข้อคือ critical appraisal ของวารสาร อย่างนี้เนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยใกล้ศูนย์ บริษัทยาเนี่ย เอา photocopy บทความเดียวกันเนี่ยมา remind แพทย์หน้าห้อง OPD ว่ายาเขาดีจริงเนี่ยอย่างเงี้ยโอกาสชนะเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์เช่นเดียวกัน ผมไม่ฟันธงนะฮะว่าเป็นศูนย์นะครับผมบอกว่าเข้าใกล้ศูนย์เพราะจริงๆศาลจะต้องดูบริบทที่มันเกิดขึ้นดู intention ดูอะไรหลายๆอย่างนะเห็นไหมสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยเขาต้องไปขอซื้อ reprint จากวารสารวารสารถึงได้ทำเงินไงฮะเขาจะมีเงินจาก reprint เนี่ยเยอะมากเพราะว่าเขาก็จะซื้อบทความนึงเนี่ยเราไป photocopy หน้าละ50ตังค์10หน้า5บาทไปขอซื้อวารสาร120บาท3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะคนละราคาเลย โอเค เพราะนั้นตกลงผมตอบคำถามอาจารย์หรือยังเพราะนั้นการที่แปลก็ผิดนะฮะ แปลประโยคเดียว ก็ผิดแต่อาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่ว่า plagiarize เพราะการ plagiarize เป็นการ plagiarize expression เพราะฉะนั้นมันมีกระบวนการอยู่ในการที่จะ express ไอเดียเดียวกันเลยข้อความเนี่ยไม่ได้สร้างองค์ความรู้ใหม่เลยเป็นหนังสือเราที่เราเอาองค์ความรู้มาจาก4เล่มภาษาอังกฤษเนี่ยเราไปอ่านมา4เล่มเนี่ยนะเรื่องเดียวกันเนี่ยแล้วเราเอาไอเดียของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาเขียนเป็นหนังสือใหม่เป็น expression ของเราใหม่เนี่ย ถูก ไม่ plagiarize ทำได้แต่แปลมาประโยคต่อประโยคเนี่ยไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนักวิจัยไทยไม่ได้ว่าดูถูกกันนะแต่ว่ามันก็เป็นความเป็นจริงไงเราส่วนใหญ่เราทำงานวิจัยเราเขียนหนังสือเนี่ยไม่มีสร้างองค์ความรู้ใหม่หรอกก็องค์ความรู้เก่าทั้งนั้นแหละ อย่างผมเนี่ยผมจะขอตำแหน่งวิชาการผมจะไปเขียนบทความเขียนหนังสือขายเขียนหนังสือเนี่ยนะเรื่องการอ่านบทความอย่างมีวิจารณญาณ Critical Appraisal of Research Article อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะผมก็เขียนหลักการอ่านเนี่ยว่าอ่านยังไงเนี่ยหลักการทั้งหมดเนี่ยก็มีเขียนในบรรยายในหนังสือเท็กซ์ต่างประเทศทั้งนั้นแล้วไม่ได้เป็นอะไรใหม่หรอก แต่ผมเขียนด้วยลีลาและโวหารด้วยกระบวนการด้วย chronology ด้วย order ของ ผมเองเนี่ยแล้วมี reference ที่มาที่ไปเนี่ยก็ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดผมไม่แปลประโยคต่อประโยค จะแปลมาจาก4เล่ม5เล่ม10เล่มก็ตามแปลมาประโยคต่อประโยคก็ผิด ไปเอารูปของเขามาใช้ในหนังสือผมก็ผิดใช่ไหมฮะทีนี้จะผิดจริยธรรมหรือผิดกฎหมายเนี่ยก็แล้วแต่ว่าดีกรีเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหน ความเหมือนมันมากน้อยขนาดไหน ได้หลักการใช่ไหมฮะ โอเคนะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกกันระหว่างไอเดีย กับ expression แต่ละอย่างมีคุณค่าของมันเองแล้วเราต้องไม่หลอกตัวเอง เวลาเราเขียนหนังสือใหม่เนี่ยไปดูสิฮะหนังสือของใครก็ได้ไปหยิบสอไหนก็ได้ในประเทศไทยมาเนี่ยหยิบหนังสือของท่านไหนมาก็ได้แล้วลองมาดูว่าเล่มของท่านที่ท่านเขียนกันทั้งหลายมันจะเป็นสอ11สอ10ก็ตามเนี่ยมีใครเป็นไอเดียใหม่มั่งไม่มีหรอกครับ แต่คุณค่าของมันเนี่ยอยู่ที่กระบวนการ expression ไงว่า expression ในกระบวนการของตัวท่านเอง มันก็เป็นหนังสือของท่านเองไปดูหนังสือของสอต่างประเทศก็เหมือนกันไม่ได้เฉพาะแค่เมืองไทยไปดูสอต่างประเทศที่เขียนหนังสือกันมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไอเดียอะไรใหม่เลยมันก็มาจากข้อมูลงานวิจัยเก่าๆทั้งนั้นน่ะ ไม่มีอะไรใหม่เลยครับ เพราะฉะนั้นไอเดียเราต้องแยกนะฮะไอเดียคือไอเดีย expression คือ expression คุณค่าของหนังสือเนี่ยมันอยู่ที่ expression มันเป็นการรวบรวมตัวไอเดียมาอยู่ด้วยกันแล้ว express ใน expression ที่คนอ่านเข้าใจง่าย หรือเราหวังว่าจะเข้าใจง่าย
อาจารย์ครับ ผมสงสัยที่อาจารย์ อธิบายเมื่อกี้บอกว่า เราซีร็อกซ์แล้วก็แจกนักศึกษาอันนี้ไม่ผิด แล้วก็ผู้แทนยาซีร็อกซ์แล้วก็เอาไป demand คุณหมอเนี่ยผิดเนี่ยเหตุผลคือไม่ใช่การค้าหรือว่ายังไง
บริบทนะใช่ฮะคืองี้ฮะก็อย่างที่บอกคือเวลาเราดู fair use เนี่ยเราดูหลายๆอย่างผมไม่อยากจะลงไปในรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวเกรงว่ามันจะเป็นการ บรรยายเรื่องกฎหมายแล้วถูกจับเอาไปใช้ผมต้องการให้เห็นภาพแค่ว่า action อย่างเดียวกันเนี่ยในบริบทต่างแตกต่างกันเนี่ยอันนึงเนี่ยเรามองเห็นว่าเป็น fair use อีกอันนึงมองเห็นว่าไม่เป็น fair use เพราะจริงๆ fair use เนี่ยจะว่าเราไปรายละเอียดหน่อยนึงก็ได้เขาดูหลายอย่างดูว่าเพื่อการค้าหรือไม่การค้าดูว่าปริมาณที่ใช้เป็นยังไงดูว่าถ้าไม่ใช้อย่างนี้ไปใช้อย่างอื่นได้ไหมดูว่าผู้สร้างสรรค์เนี่ยเสียประโยชน์ตรงไหนไปดูว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยได้ประโยชน์อะไรมาดูว่าสังคมได้อะไรมาอุ้ยเขาดูตั้งหลายอย่างครับแล้วเอามาสุดท้ายเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ย อะไรเป็นตัวตัดสินรู้ไหมฮะ จำได้ผมเริ่มการบรรยายในวันนี้ด้วยอะไรฮะ ความสงบสุขของสังคม ใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยศาลจะดูไอ้ตรงนั้นคือเราไม่ต้องการที่ไปคุ้มครองผู้สร้างสรรค์อย่างบ้าคลั่ง ถ้าเกิดความสงบสุขไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดความสงบสุขมันเกิดขึ้นได้ด้วยการคุ้มครองด้วยเขาก็จะคุ้มครองด้วยเพราะถ้าเกิดไม่คุ้มครองเนี่ยก็จะมีแต่คนมานั่งหลอกกันเพราะนั้นมันเป็นการ balance สมมุตินะฮะไม่อันนี้ไม่เรื่องจริงแต่สมมติมาเพื่อให้เห็นภาพสมมุติว่ามี textbook เล่มหนึ่ง เป็น atlas ราคาเล่มละแสน เมืองไทยไม่มีขาย เนี่ยผมกำลังสร้างบริบทนะฮะ เมืองไทยไม่มีขายขายอยู่ต่างประเทศหาซื้อยากมาก เล่มละแสนถ้ามีขายก็เล่มละแสน และเล่มนี้เนี่ยมันมีรูปภาพกระบวนการผ่าตัด ซึ่งเป็นการผ่าตัดช่วยชีวิตคนไข้ ถ้านักเรียนแพทย์ไทยเนี่ยไม่ได้เรียนไม่มีหนังสือเล่มนี้ประกอบการเรียนเนี่ยก็จะมีมาตรฐานการผ่าตัดเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐาน คนไข้ไทยที่เป็นป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยก็จะได้รับการผ่าตัดต่ำกว่ามาตรฐานอาจจะมีอัตราการตายเพิ่มขึ้น คณะแพทยศาสตร์จุฬาสมมุตินะฮะสมมุตินะฮะต้อง remind ตลอดเวลาว่านี่เรื่องสมมุติตัดสินใจ เอาหนังสือเล่มนี้ไปหาซื้อเดินทางไปต่างประเทศไปซื้อมาเล่มหนึ่ง แล้วเอามาซีร็อก แจกนักเรียน แพทย์จุฬา โอกาสที่จะถูกบริษัทตามมาฟ้องเนี่ยแล้วผิดเนี่ย ก็มีนะฮะแต่ว่าศาลเนี่ยอาจจะตัดสินว่าเป็น fair use เพราะสุดท้ายเนี่ยคืออะไรครับ สุขภาพของประชาชนชาวไทย แล้วเขาก็เริ่มมาชั่งแล้วว่าเนี่ย ผู้สร้างสรรค์เสียอะไรบ้าง ก็มันก็ไม่มีขายอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้ว แล้วจะซื้อเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้มันไม่มีขายแล้วมีขายมันก็เล่มละแสน GDP ของบ้านเราต่อหัวเนี่ย ยังไม่ถึงแสนเลยเอาเงินไหนมาซื้อ นะถ้าเกิดไม่มีแล้วเกิดเห็นไหมฮะเขาจะดูหลายหลายอย่างแต่นี่เป็นภาพให้เห็นว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะไอเหตุการณ์สมมติเนี่ยก็มีโอกาสอย่างสูงที่ศาลเนี่ยจะตัดสินว่าอย่างเงี้ยเป็น fair use เพราะสุดท้ายเนี่ยศาลก็ดูความสงบสุขของสังคม เพราะฉะนั้นมันต้องดูบริบท แต่ละบริบทแตกต่างไปเนี่ยมันการตัดสินมันก็จะแตกต่างไปแล้ว จะไม่มีอะไรเป็นแบบ set in stone นะฮะ แต่ว่าอาจารย์พอเห็นภาพใช่ไหมฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เหตุการณ์ที่บริษัทยา ซีร็อกกับที่ผมซีร็อกในห้องเรียนเนี่ยมันคนละบริบทกัน เพราะฉะนั้นประเด็นพิจารณาเนี่ยแตกต่างกันได้ ผมไม่ได้บอกว่าของผมเนี่ยจะถูก 100%ตรงนี้ ก็อาจจะผิดนะ สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะ New England Journal เนี่ยอาจจะ defend ได้แล้วบอกว่าผมผิดจริงก็เป็นไปได้ แต่อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมมีโอกาสชนะสูงมาก
มีคำถามต่อ
ครับ
ก็คือเหมือนกรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างครับมันมีผู้เสียประโยชน์แล้วก็ผู้ได้ประโยชน์ชัดเจนว่าผู้เสียประโยชน์ก็คือสำนักพิมพ์ถูกไหมครับที่ถูกละเมิดส่วนผู้ได้ประโยชน์ก็คือบริษัทยา ที่เขาอาจจะได้จำนวนเม็ดเงินที่ได้เข้ามาทีนี้สมมติในมุมมองที่ในส่วนของวงการวิชาการแบบเนี้ย อาจารย์ต้องขอตำแหน่งสสรสหรือสอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องส่งผลงานให้กับคณะกรรมการเข้าไปเนี่ย เราก็ซีร็อกให้กรรมการดูเหมือนกัน
โอ้อันนี้นะฮะโอกาสที่จะเป็น fair use นะฮะสูงมากครับอาจารย์ไม่ต้องกลัว คือพออาจารย์รู้กฎหมายปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะเริ่มกลัวอาจารย์คิดถึงใจเขาใจเราฮะพูดง่ายๆตรงเนี้ยอาจารย์ซีร็อกบทความของอาจารย์เองนะฮะแล้วก็ส่งเพื่อที่จะขอ ตำแหน่งวิชาการนะโอกาสเป็น fair use สูงมากๆถ้าอาจารย์ถูกฟ้องเมื่อไหร่นะอาจารย์มาบอกเลยผมจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปทั่วโลกเลยไม่มี journal ไหนกล้ามาฟ้องหรอกครับ นะยิ่งไปกว่านั้นนะฮะถ้าเกิดอาจารย์ส่งบทความลง journal สมัยนี้นะฮะเขาจะ grant เลยนะฮะ เขาจะบอกเลยว่าอย่างเงี้ยเป็น fair use เพื่อตัดปัญหา เพราะสิ่งวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยที่ดีสุดคือการถาม เราอย่าไปคิดเอง เราถามเจ้าของว่าฉันใช้อย่างนี้เนี่ย คุณมายไหมคุณรังเกียจไหมเนี่ยคือวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องวารสารก็จะถูกถามเยอะมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเรา transfer copyright ไปให้วารสารนะฮะเขาก็จะมีอยู่ในไอเอกสารที่ให้เราเซ็นเนี่ยเมื่อเรา transfer เนี่ยจะมีข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยบอกว่าข้อต่อไปนี้เนี่ยถือว่าเป็น fair use คุณทำได้นะ เช่น อันที่ 1 self archive เขาให้คุณทำได้เลยการมีเว็บไซต์ของตัวเองมี Facebook ของตัวเองเนี่ยแล้วก็มีบทความวิจัยของตัวเองให้ทุกคนมาดาวน์โหลดไปอ่านได้เป็นบทความของอาจารย์เองเนี่ยก็เอา PDF copy ที่มี copyright เนี่ยวางไว้อยู่บน เว็บของอาจารย์คนมาเจอดาวน์โหลดไปอ่านเนี่ยถูกกฎหมายนะครับเป็น fair use เพราะเป็นบทความของอาจารย์เอง ถึงได้มี trick ไงฮะ trick ที่ผมสอนนักเรียนอยู่เสมอเวลาเราต้องหาบทความที่มันต้องเสียเงินอ่านเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเราไป Google Scholar Google Scholar เนี่ยมันจะ search เฉพาะ scholarly เว็บไซต์แล้วเราก็จะไปเจอไซต์ที่เป็น self archive แบบนี้ แล้วในบทความที่ธรรมดาต้องไปเสียเงินจ่ายวารสารอ่านเนี่ยอ่านฟรีๆเพราะมันอยู่ในเว็บของ author ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของ copyright แล้วแต่ว่าเขาถูก grant fair use ได้ หรือว่า fair use ที่เขาเขียนมาที่เป็น standard ในแต่ละภาษานะเขาบอกเลยนะฮะว่าอาจารย์สามารถที่จะซีร็อกบทความนี้เนี่ยให้นักเรียนในชั้นของอาจารย์เพราะอาจารย์ผมเป็นหมอตาผมก็ต้องสอนเรื่องตา ผมก็เอาบทความวิจัยของผมเองเนี่ยมาสอน ผมว่าเนี่ยครับงานวิจัยพบนะว่าผ่าแบบนี้นี่นี่เนี่ยผมว่าเอาบทความผมเนี่ยแจกนักเรียนอย่างเงี้ย fair use เขาให้ทำได้เขาจะมีเลยสำหรับที่แกว่าเสร็จเนี่ยอาจารย์ลองไปอ่านดู ก็จะเป็นอะไรที่มัน make sense ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันอย่างที่อาจารย์บอกมาเนี่ยคือการ เอาบทความไปขอตำแหน่งวิชาการเนี่ยอันเนี้ย fair use เกือบ 100%เลย ไม่ต้องไป สนใจเลย นะฮะ แต่อย่างที่บอกนะฮะเมื่อมีปัญหานะฮะถามขอเอาไว้ก่อนเนี่ยจะง่ายที่สุด มีคำถามไหมมีอีกตั้งหลายหัวข้อนะฮะที่ผมไม่มีเวลาพูดถึงนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะ เก็บไว้ภาค2ภาค3ภาค4นะฮะผมขยับเอาไว้เผื่อได้เชิญผมกลับมาใหม่นะฮะ